สนับสนุนรายการโดย Classic Gold Future
กลับมาที่ช่องทองคำกันนะคะสำหรับในวันพุธแบบนี้แหละค่ะต้องยอมรับเลยนะคะว่าตลาดทองคำก็คงจะต้องจับตามองด้วยเหมือนกันสำหรับการประชุมของ FOMC นะคะที่จะมีผลออกมาในวันพรุ่งนี้ค่ะในระดับที่ 1,270 เหรียญในตอนนี้นะคะกับปัจจัยที่เกิดขึ้นตอนนี้ทิศทางจะเป็นอย่างไรวันนี้ไปสอบถามกันค่ะกับคุณณัฐธีจุฑาวรากุลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Classic Gold Futures ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เจอคุณนัทนานเลย ในที่สุดทองคำก็เหมือนจะ rebound กลับมา
ค่ะ
ค่ะ
นิดๆหน่อยๆแล้วตอนนี้ ยังไงดีครับตอนนี้อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดให้เราฟังหน่อยดีกว่า
ค่ะก็จริงๆราคาทองคำเนี่ยถือว่ามีการปรับตัวขึ้นมาตลอดสัปดาห์ที่แล้วนะคะแล้วก็อย่างวันจันทร์นะคะก็ขึ้นมาทดสอบแนว
ครับ
high สุดณปัจจุบันนะ 1,285 เหรียญ
ครับ อืม
ค่ะ
นะคะก็หลังจากที่อย่างที่เราพูดคุยในก่อนหน้านี้นะว่าราคาทองคำก็ถือว่าเป็นลักษณะ sideway นะคะแล้วก็พอสามารถทะลุแนวต้านบริเวณ 1,260 1,265 ได้นะก็ถือว่า มีปัจจัยบวกมากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ผลักดันขึ้นมาทดสอบแนวต้านถัดไป 1,285 นะคะเนื่องจากในช่วงนี้เนี่ยถือว่ามีประเด็นทั้งความรุนแรงของทางอิรักด้วยนะคะแล้วก็ประเด็นทางด้านรัสเซียยูเครนนะก็เลยทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ
ครับ
แต่ว่าจะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ขึ้นมาทดสอบ downtrend line บริเวณ 1,285 เหรียญแล้วก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะคะมีแรงขายลงมาแล้วก็ประกอบกับตัวเลขสหรัฐนะเมื่อวานนี้ตัวเลข CPI ออกมานะจะเห็นได้ว่าออกมาดีสุดในรอบ 1 ปีเลยทีเดียวนะตรงนี้ก็เลยทำให้มีแรงขายทำกำไรทองคำลงมาแล้วก็ปรับตัวลงมานะแต่ว่าในชั่วโมงการซื้อขายนะปรับตัวลงมาต่ำสุด
ครับ
1,258 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะแล้วก็มีการ rebound ขึ้นมาอยู่นะจุดประมาณ 1,270 อีกครั้งนะก็ถือว่ายังไม่ได้ปรับตัวลงไปนักนะไม่หลุดแนวรับบริเวณ
อืม
1,258 เหรียญยังถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีอยู่นะยังถือว่า
ครับ
ค่ะ
ยังมีลักษณะที่แกว่งตัวในกรอบ อย่างคืนนี้เราให้แนวรับ 1,258 เหรียญแล้วก็ด้านบน 1,285 ที่ราคาทองคำทำกรอบไว้เมื่อวานนี้นะแล้วก็ถือว่า
ค่ะ
ในช่วงนี้เนี่ย ประเด็นที่ต้องจับตาก็คือการประชุม FOMC นะซึ่งเริ่มประชุมตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็จะมีผลการประชุมค่ำคืนนี้ประมาณตีหนึ่งบ้านเรานะคะก็ต้องติดตามดูว่า
ครับ
จะมีผลการประชุมอย่างไรซึ่งมีการคาดการณ์กันอยู่แล้วว่าจะมีการปรับลดขนาด QE ลงอีก 10,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะซึ่งก็น่าจะเป็นไปตามคาดแล้วก็ถ้าเราสังเกตการในทุกๆครั้งที่มีการประกาศปรับลด QE นะคะก็อาจจะส่งผลลบต่อราคาทองคำแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากแล้วเพราะว่าเนื่องจากราคาทองคำก็ถือว่าซึมซับข่าวนี้ไปพอสมควรแล้วนะตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยยังมองว่าถ้าเกิดว่ามีการปรับลด
ครับ
QE ตามคาดอยู่นะคะ 10,000 ล้านเหรียญก็น่าจะส่งผลลบต่อราคาทองคำเล็กน้อยนะคะก็ไม่น่าจะทำให้หลุดแนวรับแต่อย่างใดแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ตลาดจับตามองเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่อง ดอกเบี้ยนะคะว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่
อืม
จะมีการพูดถึงประเด็นนี้ไหมนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมีการพูดถึงประเด็นว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะตรงนี้อาจจะกดดันราคาทองคำทำให้ปรับตัวหลุดแนวรับได้นะแต่
อืม
อืม
ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดยังไม่มีการแตะถึงต
ดอกัเบี้ย
วดอกเบี้ยนะคะก็น่า
ครับ
ค่ะ
จะเคลื่อนไหวในกรอบคืนนี้นะคะเราให้แนวรับ 1,264 เหรียญ US ดอลลาร์แล้วก็ 1,258 เหรียญนะคะ
อืม
ค่ะ
ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,275 เหรียญแล้วก็ 1,285 เหรียญนะคะแล้วก็ช่วงนี้สำหรับนักลงทุนก็ยังมองว่าก็น่าจะยังคงแกว่งตัวในกรอบแบบนี้ไปก่อนนะแล้วก็ นักลงทุนที่มีการซื้อช่วงที่ราคาทองคำปรับตัวลงไปเยอะๆนะคะก็อาจจะรอดูว่าราคาทองคำถ้ายังไม่ผ่าน
ค่ะ
1,285 ก็อาจจะทยอยขายได้นะคะหรือว่าถ้าเกิด มีการสามารถผ่านไปได้ถ้ามีประเด็นทางด้านความรุนแรงทางด้านอิรักมากขึ้นนะคะก็อาจจะทำให้ราคาทองคำทะลุขึ้นไปได้แล้วก็ไปทดสอบแนวต้านของสัปดาห์
อืม
1,300 เหรียญหรือว่า 1,310 เหรียญ US ดอลลาร์
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้นะคะลงมาในแนวรับแรก
ค่ะ
1,264 หรืออะไรอย่างงี้เราสามารถเข้าไปซื้อได้เลยหรือเปล่าคะหรือว่ารอค่อยๆทยอยเข้าไปดี
คือสำหรับตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีการปรับตัวลงมานะคะก็จริงๆเข้ามาซื้อได้แต่ว่าสำหรับนักลงทุนที่ยังไม่มี
ค่ะ
position นะคะยังแนะนำว่าสำหรับคืนนี้อาจจะจับตาดูรอผลการประชุมก่อนดีกว่านะเพราะว่าอาจจะสร้างความผันผวนในคืนนี้ได้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยเข้า
อืม ค่ะ อืม
position นะคะถ้าเกิดว่าหลังจากผลการประชุมออกมาแล้วมีการไม่ได้มีการพูดถึงอัตราดอกเบี้ยอะไรนะคะแล้วก็มีการปรับลด
อืม
QE ตามคาดนะไม่ได้มีการปรับลดน้อยหรือมากกว่าที่คาดการณ์นะคะตรงนี้ก็ถือว่าค่อยมาเข้า
ค่ะ อืม
position เวลาราคาทองคำย่อตัวลงมาแนวรับอีกทีวันพรุ่งนี้ก็ได้นะคะแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าราคาทองคำหลุดบริเวณ 1,258 ตรงนี้สัญญาณไม่ดีนะก็มีโอกาสที่จะกลับมาแกว่งตัวในกรอบ
ค่ะ
1,240 ถึง 1,260 อีกครั้งได้ในช่วง
อืม
ก่อนหน้านี้จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็แกว่งตัว 1,240 เหรียญจนถึง 1,260 เหรียญนะคะ
ค่ะ
พอทะลุด้านบน 1,260 กรอบก็ขยับขึ้นมานะเป็น 1,000 ด้านล่าง 1,260 แล้วก็ด้านบนก็ขึ้นมา 1,285 เหรียญอยู่นะคะซึ่งอย่างนักลงทุนในปีนี้ถ้าเกิดใครที่ลงทุนทองคำในปีนี้จะทราบนะว่าราคาทองคำก็จะค่อนข้างมีความผันผวนแหละแต่ว่าก็จะผันผวนในกรอบนะคะแล้วก็ซื้อขายให้เข้ามาแนวรับขายแนวต้านนะ
อืม ค่ะ อืม
ถ้าราคาทองคำสามารถทะลุแนวต้านขึ้นมาได้ก็ follow ได้แล้วก็ไปขายอีกทีนะหรือว่าถ้าราคาทองคำหลุดแนวรับลงมานะคะก็เปิด short position นะคะแล้วก็ค่อยมาปิดทำกำไร
ค่ะ
สำหรับปีนี้ราคาทองคำก็เล่นแบบนี้นะคะแล้วก็
ค่ะ
สำหรับช่วงนี้ก็อย่างที่บอกว่าให้ดูแนวรับหลักๆ 1,258 ถ้าหลุดก็อาจจะรอสำหรับนักลงทุนที่จะซื้อนะคะรอไปดูว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับลงไปแนวรับบริเวณ
อืม ค่ะ
1,240 อีกครั้งมีค่ะ
ครับผมเรื่องของสถานการณ์อิรักล่ะครับตอนนี้ถ้าเกิดเห็นภาพข่าวบางคนก็ถ้าเป็นแฟนทองคำก็จะบอกว่าโอ้โฮรุนแรงแบบนี้สงสัยเดี๋ยวทองจะขึ้นรอบใหญ่
อืม ค่ะ อืม
จะมีโอกาสไหมครับว่าเอ๊ะ สถานการณ์นั้นอาจจะลุกลามบานปลายไปแล้วก็ดันให้ราคาทองคำขึ้นมาได้หรือก็ต้องรอดูพัฒนาการของสถานการณ์อีก
ก็จริงๆต้องจับตาดูด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงก่อนหน้านี้ที่มีสถานการณ์ความรุนแรงมากขึ้นนะคะก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาตามน้ำมันด้วยนะแต่ว่า
ซื้อเก็งกำไรได้ไหม ครับ อืม
ค่ะ
สังเกตหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าราคาน้ำมันเริ่มทรงๆนะคะแล้วก็ไม่ได้ปรับตัวขึ้นตรงนี้ทองคำก็อาจจะไม่ได้ปรับตัวขึ้นแล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็ถือว่าประเด็นนี้ก็ยังจะต้องจับตาดูก็ถือว่าเป็นประเด็นที่สนับสนุนทำให้ราคาทองคำปรับบวกในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะแต่ว่า
อืม
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็มีประเด็นทางด้าน QE ต้องจับตาด้วยนะเพราะว่า
ครับ
อืม
อย่างที่บอกว่าการปรับลดมาตรการ QE เนี่ยก็ทำให้ราคาทองคำค่อยๆปรับตัวลงมาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีการซึมซับข่าวทางด้าน
อืม
QE มาพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นการ
ครับ
ค่ะ
ปรับตัวลงอาจจะลดช่วงการปรับลดลงไปนะคะ
ครับผม
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำหรับสัปดาห์นี้นอกจากประเด็นทางด้านการประชุม FOMC แล้วนะคะก็จะมีประเด็นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในวันพรุ่งนี้นะจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์แล้วก็มีดัชนีกิจกรรมในภาคการผลิตด้วยค่ะ
ซึ่งคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นยังไงครับแล้วจะ
อืม
คือจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะซึ่งมีการประเมินไว้ที่ระดับ
มีผลต่อราคาทองคำยังไง
316,000 ตำแหน่งนะคะถ้า
ครับ
ค่ะ
เกิดว่ามีการออกมาต่ำกว่าที่คาดนะคะถ้าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีผู้ขอรับสวัสดิการน้อยกว่าที่คาดเนี่ยเศรษฐกิจดีนะคะราคาทองคำก็มีโอกาสจะปรับตัวลงนะคะ
อะฮะ ดี
ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นไปในทิศทางนี้แต่ในช่วงนี้เนี่ยค่าเงินบาทอาจจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ต้องตามถึงแม้ว่าจะกลับมาทรงๆแต่ว่าสัปดาห์นี้จะเห็นได้ว่าเริ่มมีการอ่อนค่านะคะต่างชาติเริ่มมีการขายในตลาดหุ้น
อืม ค่ะ
ครับ
ด้วยนะคะแล้วก็ถือว่าการที่ค่าเงินบาทอ่อนค่าก็อาจจะทำให้ราคาทองคำในประเทศดูว่ามีการปรับตัวบวกขึ้นมาด้วยนะคะตรงนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งอย่างที่ต้องติดตามแต่อาจจะไม่ได้ผันผวนเหมือนช่วงในก่อนหน้านี้ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะแล้วไม่ได้พูดถึงกองทุนต่างประเทศมานานแล้วนะคะเขามีการถือครองหรือว่าลดสัดส่วนเพิ่มสัดส่วนอะไรกันบ้างคะในตอนนี้
ค่ะ สำหรับกองทุนนะคะอย่างกองทุน
ค่ะ
SPDR เองนะคะจะเห็นได้ว่าช่วงต้นสัปดาห์มานะก็มีการขายออกมาต้นสัปดาห์มีการขายออกมา4ตันกว่าๆในวันหนึ่งนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการขายอีกเล็กน้อยนะก็ถือว่าถึงแม้ราคาทองคำจะปรับขึ้นแต่กองทุนยังคงขายเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ยังเป็นสัญญาณที่ไม่ได้ส่งผลบวกต่อทองคำในระยะต่อไปนะก็ยังมองว่าการปรับขึ้นอาจจะเป็นการปรับขึ้นในช่วงสั้นๆยังไม่ได้เป็นการปรับขึ้นที่จะหวือหวาปรับตัวขึ้นไปอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่อาจจะต้องติดตามกันดูว่าถ้ากองทุนยังไม่ได้กลับมาส่งสัญญาณซื้อนะคะก็อาจจะเป็นการปรับขึ้นในระยะสั้นเท่านั้นแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงอีกครั้งได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืมครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณนัท
อืม ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นะคะก็กลับมาติดตามกันนะคะสำหรับ Money Biz ได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกานะคะถ้าหากว่ามาอัปเดตทองคำก็ทุกๆวันพุธนะคะก็จะเจอกับคุณนัทแบบนี้ด้วยค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะเราทั้ง3คนพร้อมด้วยทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ